ละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้นทำให้ชาวโรฮิงญาพยายามหลบหนีออกมาจากประเทศพม่าเพื่อหาที่พักพิงใหม่นะคะและมักจะถูกขบวนการค้ามนุษย์หลอกไปเป็นแรงงานมีทั้งที่เคยเกิดขึ้นในบ้านเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ครับซึ่งข้อมูลของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดสงขลาก็พบนะครับว่าขบวนการค้ามนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะมีกลุ่มผู้ที่มีอิทธิพลนักการเมืองท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสนธยาแก้วขำครับ
ชาวมุสลิมสัญชาติพม่าหรือชาวโรฮิงญาทั้งเด็กและผู้ใหญ่เกือบ700 คน ยังอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา โดยหลายคนอยู่ในสภาพอิดโรยเนื่องจากในระหว่างที่อยู่ในการควบคุมของกระบวนการค้ามนุษย์นั้น ขาดแคลนทั้งเรื่องอาหารและสภาพที่อยู่ซึ่งแออัด
16 days. No drink, no eat, no food. 30 days. They on the sea, the ship is.
ชาวโรฮิงญาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของรัฐยะไข่ในประเทศพม่า ความขัดแย้งด้านเชื้อชาติและการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง ทำให้พวกเขาตัดสินใจหลบหนีออกนอกประเทศเพื่อหาที่พักพิงใหม่ แต่ท้ายสุดกลับตกไปอยู่ในเงื้อมมือกระบวนการค้ามนุษย์ ขบวนการค้ามนุษย์จะนำชาวโรฮิงญาออกจากประเทศพม่าผ่าน2เส้นทางหลักคือนำไปลงเรือที่ประเทศบังกลาเทศและการเดินทางลงเรือที่รัฐยะไข่โดยตรง จากนั้นจะนั่งเรือมายังหมู่เกาะในทะเลอันดามันโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดระนองซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของกระบวนการค้ามนุษย์ ก่อนที่จะส่งชาวโรฮิงญาไปเป็นแรงงานทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านในแถบภูมิภาคอาเซียน เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการคัดแยกชาวมุสลิมสัญชาติพม่าว่าถูกกระบวนการค้ามนุษย์ล่อลวงมาหรือไม่แต่จากการสัมผัสข้อมูลเบื้องต้นพบว่าพวกเขาไม่อยากกลับบ้านเกิดเพราะที่นั่นมีแต่ความอดอยากและความขัดแย้งด้านเชื้อชาติ สำหรับกระบวนการค้ามนุษย์ในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลามีด้วยกัน4กลุ่มใหญ่ซึ่งประกอบด้วยผู้มีอิทธิพลซึ่งเป็นเจ้าของบ่อนการพนันนักการเมืองท้องถิ่นรวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทั้งสีเขียวและสีกากีเข้าไปอยู่เบื้องหลัง ส่วนการดูแลชาวโรฮิงญากลุ่มนี้ซึ่งถือเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดในจังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่ระบุว่าจะให้ความช่วยเหลือเป็นไปตามหลักมนุษยธรรม
ก็จะแยกเหยื่อส่งให้พัฒนาสังคมส่งไปฟื้นฟูณจุดที่พัฒนาสังคมก็จัดให้ฟื้นฟูทั้งสภาพจิตใจทั้งอะไรแต่เมื่อฟื้นฟูเสร็จเรียบร้อยก็จะดำเนินการผลักดันส่งกลับประเทศต้นทาง
การที่รัฐไทยไม่มีนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องปัญหาผู้ลี้ภัย โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับชาวโรฮิงญา จึงทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศทางผ่านของกระบวนการค้ามนุษย์ ซึ่งนักวิชาการด้านกฎหมายเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่ไทยและนานาชาติ ควรร่วมมือกันแก้ปัญหาเรื่องชาวโรฮิงญาอย่างเร่งด่วน
เป็นปัญหาของเอเชีย ไม่ใช่ปัญหาของประเทศไทย แต่เป็นปัญหาของภูมิภาคนี้ เพราะฉะนั้นความร่วมมือต่างๆเนี่ยมันคงเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยหนึ่ง สองก็คือนโยบายของรัฐต้องมีความชัดเจนที่แก้ปัญหาแบบถาวรไม่ใช่ฉาบฉวย
เมื่อมีชาวโรฮิงญาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ประเทศไทยจะแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้า โดยเน้นการผลักดันออกนอกประเทศ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย กลับมีความร่วมมือกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR ให้ที่พักพิงในประเทศมาเลเซีย เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และเมื่ออยู่ในประเทศมาเลเซียครบ 2 เดือน ก็จะออกบัตรของ UNHCR เพื่อให้ผู้ลี้ภัยเหล่านี้สามารถพักพิงและหางานทำในประเทศมาเลเซียได้ สนธยาแก้วขำ ไทย PBS รายงาน